เมนูกันนะครับผมมาผมมาเทสเมนูให้ดูกาแฟผสมน้ำผักผลไม้สกัดเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ดูไม่รู้มันจะกินได้ไหม นี่คือน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกาแฟนะครับผม ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ไม่มีอะไรทำครับมาทำน้ำผักเล่นกาแฟสกัดเย็น กับน้ำผักสกัดเย็นนะครับผม